จอบบ้านวะนะ อีหยังรอให้อ้ายโดดบ่น่ะ อู้ อู้น้ำใสแห้งบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ หนุ่มๆเห็นน้ำใสๆแล้วอดใจบ่ได้ เป็นจั่งใดเย็นดีบ่
เย็นดีเย็นดี
เออเอาเอา อาบน้ำแล้วแรงเลย หูซึกว่าชายกลางสิเอาเปรียบหมู่นี่เดียวนี่ <laughs> อ่ะสระนี่ค่ะสระใหญ่เติบเนาะเป็นสระโครงการค่ะ กะลุ้นไปนำกันค่ะว่าสิมีปลาหน่อยปลาหลายเนาะ อ่ะใกล้ๆก็เป็นห้วยสงครามล่ะค่ะใกล้ๆสะดุ้งเฮาใกล้ๆบ้านนี่ล่ะเนาะ ตั้งเครื่องต่อค่ะบ่ทันแล้วอยู่เฮาก็เอาเครื่องมาค่ะ <laughs> เอาเอาเอา กบกบ ได้อีหลีหวะ อุ้ยได้กบอีหลี เออ หลุดมือจ้อย โอ้ยมันเป็นแผนมันเป็นแผน
ของไอ้น้ำขอบไปบ้งไว้นี่มันมีน้ำไหลคือเก่าบ่ น้ำไหลแบบไหน น้ำไหลน้ำคลอง
เขาบอกลงมา นี่สำนีตีตอนขึ้นหน่อยเนี่ย
ข่อยบ่ใส่หลายข่อยเท้าใส่ข่อยเฮ็ดสามเทื่อแล้วเด้ตั้งแต่
อุ้ยเอา
ปลาแดกผู้ใดนะปลาแดกผู้ใด
มานำน้อง ปลาแดก
ปลาแดกแม่
ยาย อืม
ประเด็กยายสั่ง
เฮ้ย น้ำลายแตกก็ได้นี่
อดบ่ได้แม่นบ่ อ่า
ม่วง
แซ่บจนได้เลียนิ้วพู้นแหล้ว มาแม่ตุ้ม
ตุ่มตุ่ม
กินได้ตลอดเวเด้เฮา
อืม
อื
มื้อนี้อยู่ใกล้บ้านเฮาบ่ต้องห่วงเรื่องท้อง
ม อืมบ่แม่นเฮาอยู่ใกล้น้ำเฮาโดดลงน้ำเลยแล้วมื้ออื่นเฮาก็จับปลา
จัดไป
<laughs> เข้ามาตุ้มเข้ามาเอาเด้ออองลี่มาเด้อ
เนี่ย
อืม
กินโรงเรียนไหม เอาคือบ่มีตอน
อ้ายกินเบิดล่ะ
อีเอามาใส่อีก
อืม อืม
คือสุดยอดอีกเลยวะ
แซ่บ
โอ้ยต้องใส่ตอนปลาแดกแหม
แต่ว่า พูดถึงมันมันตอนหน่อยเราต้องเปลี่ยนใหญ่ๆมันจะกรุบๆดี
อืม ต้องซอยแบบพี่ซอยไว้แม่นบ่
กัดกัดให้มันกรอบกรอบกรุบกรุบ
ซอยเอาใหญ่ๆเลยนะ
อืม อืม
อืม น้ำจิ้มแซ่บเลย
อืม ย่องกินเป็นเนาะว่ามันเป็นแต่ทางอุบลมานี่ก็ย่องกินเป็นคือกันว่าพวกนี้ อืมน้ำลายแตกมากค่ะพี่น้องกินส้มนำกันค่ะ
มาครับมา
มาจ้า
<laughs>
อืม
เล็กน้อยวะ
นะเข้าท่าเข้าท่าอะกินเฮา
มันบ่ฮู้จักทางเด้
อืม
อ๋อนั่นละ
เออ
เอาไปกดไว้ให้
เออซิมมึงด้วย
เอาเลยจับไว้ให้เหนียวบ่บ่แล้ว
ปาดปาด ปาด
มันบ่ฮ้อนดอก
ว่าเป็นควายที่
ฮักว่าแปมนี่จะม่วนแปม
ปูคือในตอนแต่แซ่บแท้ซิมแหม
แต่ม่วนแล้วมันบ่
บ่ต้องเป่าเด้อมันบ่ฮ้อนดอก
เห็นอยู่บ่
อันนั้นมันไขมันมันขึ้นมันเนื้อ
อากาศมันหนาว
มันผสมเนี่ย
กินร้อนๆจะได้อร่อย
ต้องเป่า
อืม
ลวกปาก
เอียง ฮ้อน
ปากบอก <laughs> เอาย้อนละ
ตบเขาต้องตบโต๊ะแม่ คือไง
เย่ หอม
เฮ้ยครับ
เดี๋ยว
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเขาซับก็ได้บรรยายสรรพคุณ
เออมาแย่บ่วะ มาแย่ไหมเอา
รสชาติรสชาติ
เป็นไง
หอม
อ่า
อ่า
หวาน
อ่า
ได้กินของตะไคร้
เหมือน
เออ
ได้กินของทาน
ควน
สรุปว่า
เหมือนหมูเลย
เออ ครับโอ้สุดยอด นี่โอ้งามงาม
ขอปอกหน่อย
บอกมาหมอสาทำหน้า
มา
กูงามบ่
โอ้ยอันนี้ก็เศร้าถามได้แล้วเรื่องผู้งามบอน่ะโอ้ย
นี่
จ้า จ้าจ้าแหม
สาวข้างๆเลย
พ่อถามเรื่องผู้สาวอื่นกับอะไรไงเนาะ
มันสุกกันไปเนี่ยนะ
โอ้ยตามตัวมากินปูไหมเอาลองก่อนตัวนะ
โอ้เออมาอืมมาในของถนัด
เออ
แกะเรียบร้อยเลย
อืม
เอ้ยมันนี่เนาะโอ้อีหลี
มัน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 คักๆ
อืม
สุ
แซ่บๆเลยล่ะ
บ่ใส่น้ำปลา
สุกละ
กระดองมันเซ็ต
วะ
บ่กินคันคันกินแบบสดๆ
น้องเตยเหรอ
ของนี่
เราก็ได้รสชาติของปูโดยตรง
น้ำจิ้มรสเด็ดเท่าดิ
อ๋อน้ำมัน
ปูสุกกับปูดิบอันไหนแซ่บเท่า
เดี๋ยวก็แซ่บคนละอย่าง
<laughs> โอ้ยตอบแบบจำใจ
มันแซ่บคนละอย่าง
ใส่เบิ่งเด้อเอามาชิมเบิ่งดูเถอะ
อ๋อ
หักหักหักเครื่องหักเครื่อง
โอ้แต่ว่าหลายอยู่ครับมื้อนี้เราจัดเต็มเลยล่ะ
หักบ่ได้หักบ่ได้
เออ ของเอาหักแบบจังสิไหม
เขาเรียกอะไร
หัก
หักบ่ได้ฮ้อน
เย็น
ฮ้อนฮ้อน
ยำเลยเอา
โอ้โห
ไปนี่
โอ้ยบ่ยำเลยล่ะ
กระดูก
ยำเลยไข่เอาถิ่มซื่อๆเรา
เนาะ อืม มันมันดีดีว่ะ
เอาเอาเอาให้ตามเอาเอาซุมนี้ออกเด้อมันมันจะมันนั่นโพด
มันฮะ อืมจะแห้งเหรอออกกันเลยเนี่ย
ไหล
ไปเลย
อืม
ไหลเทิงไล่เทิงไปนี่
แม่น คันสุกหลายมันแห้งเขาเลยเด้
แต่ว่า แม่นครับ
ต้องพอส่ำหนึ่งมันสุกเร็วอยู่
สุก
อืม
ให้มันมีน้ำจักหน่อยแน่นะมันค่อยสิแซ่บ
อืม แม่นแม่น
คันมันแห้งเลยมันบ่แซ่บ
อุ้ยฉันชอบทรงนี้
อ๋อจัดการเลยเท่าตาม
ทรงนี้ให้
ออกเลย
เอ้ย
เอามาย่างให้เบิดเลยด้า
เฮ้ย
อย่าเอาไว้
จัด
ของเสียบ
ไว้มันสิตาย
ไปเลย
อันนี้อันนี้เนี่ย
กินเล่นกินนั่นไปก็ได้ดอกซ้ำปูทะเลบ่ได้นี่
ค้างไว้มันสิจอยเนาะ
ไว้มันสิจ่อย
มัน
มันจ่อยบ่ได้
<laughs>
อันนี้จ่อยบ่ได้
เออ
โอ้ย
แต่ว่ามันจะเซามัน
เออสุดยอดเลย
มีหอมป้อมบ่
โอ้ยไล่เทิงเทิงเทิงไปก่อนเทิงใต้ไว้ก่อน
เออ
มีหอมป้อมบ่
สุกบ่แล้วว่าแต่ว่า สุกสุกสุก
เกิดแล้ว
คือเขาเห็นแตะกะกาบมันมันบ่แม่นว่าบ่สุกดอกข้างในมันสุกคักแล้วมันร้อนเนาะอบเนาะ
แล้วเก็บของกำลังตามน้ำจิ้มอยู่
ดังคือจริง
เออ มันแดกเนี่ย แต่ว่ากาบแข็งว่ะ
กว้าง
อืม เมนูข้าวแลงเฮามื้อนี้ เอ้ย สุดยอดเลย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ
กลับมา
อ่า
มา
มาค่ะ กินข้าวแลงนำกันค่ะ
แซ่บๆนำกันจ้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
กับเจียวกับตำบักหุ่ง
เดี๋ยวพิมพ์ปูก่อน
อา
เอากันดีเลย
เนี่ยมังไอ้ตับ
เฮือน <laughs>
เราทุกมือเลย
เชฟเต้ยย่างกะปู <chuckles>
ขนาดไป อยู่อุบลกับหาแตะปูมาใส่เบ็ดมาข้างปูนี่
เออ <chuckles> ตัวใส่เบ็ดนี่แม่นมักหรือแนวใดบุ <laughs> หือ ของโปรดเฒ่าตั้มก็ขาดบ่ได้คือเก่าค่ะ ตำบักหุ่งเนาะ
อืม อืมต้องมีแล้ว
เออ
บ่ว่าจะอุบลเนาะอุดรนี่กันเนาะ
เออ ขาดบ่ได้ มันจวดเดะล่ะเฒ่า กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
มันเป็นเมนูประจำของเรา
ฮะ อา
บ่แม่นประจำของเราเดะประจำคนอีสาน
เออ
แต่กี้สิมีแจ่วบองแจ่วหยังบ่คุมื้อนี้ตำบักหุ่งแล้วก็แล้วเนาะ
อืม เนาะ
อือแทน
เป็นซ้ำเป็นแก้ว
เออ
แจ่ว
พร้อมนะตำหู
เออทำเป็นแจ่วไปเลย
ว่าเขาเอิ้น
อา
เครื่องเคียง
อา
คือคือคือเกาหลีนี่ก็กิมจินะ
กับ กิมจิอืม
ต้องมีเด้
อืม เออ
แม่น
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
มันบ่แซ่บ
ถ้าบ้านเราก็ปลาแดกตอนบ่เฒ่า
อืม
<laughs>
ต้องมีตลอดเลยเมนูนี่ใส่ปลาแดก
เออ อืม
เวลาเราไปเปิดกันเนี่ยเราบ่ไหวแล้ว เวลา เราอยู่ตรงไหน
อืม น้ำใกล้สิบกแล้วค่ะ บู๊ ฟังทางพู้นมีหยังน่ะ
ปลาขาว
ป๊า ด ห่าวปลา
เอาละ
เออ ปลาขาว ทยอยเรื่อยๆเนาะ
แม่ครัวมีงาน
เออ ยกสะดุ้งนำ
ละ
เก็บปลาขาวไปนำเรื่อยๆค่ะ
เอาหลาย
ได้แล้วบ่ เออ เอามาคั่วนำเรื่อยๆ
อ่ะ อันนี้ปลดเด้อ
อุ้ย เอาจัดการเบิ่งเท่านั้น
ปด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 โอ้ย
อืม
อุ้ย
ปลาห่าว ปลาห่าว อืม ปาด แหห่าวแหม เบิ่งแหน่ อู้ สุดยอดเลย ปลดลงไปบาดนี้ขาวอาญะ คักคักคัก
ระวังระวังมือระวังมือ
ย่านเอียนกัดอีกวะ บ่มีเอียนดอก อื
เอาไปมั่ว
ม ผลงานการยกสะดุ้ง
น้ำมันยังไหลอยู่
ต้องถ่ายอีกจักหน่อยเนาะ
โอ้วันแหถือวันละหลายอยู่ไง
เออปลาขาวเป็นตะหลายอยู่ดอกซานี่
เออวัน วันอยู่ปากน้ำ
มาบานนี้เฮาแม่ครัว
บ้านถือดียังแจงดี
เคยมีคนปวดดิ
จัดการขอดเกล็ดไว้แช่แข็งไว้ถ่ายายเนาะ รู้สึกว่าสามอ้ายน้องสิสิม่วนกับการหว่านแหแฮงเด้นี่
เย็นน้ำบ่
ฮะ
ลงมาลงมา
บ่บ่มีเวียกอยู่ ถาคั่วปลา
ขึ้นหลังแล้วขึ้นหลังแล้ว
<laughs> ปลาขาวติดสะดุ้งเท่าต่ำค่ะ มีแต่ตัวงามๆสิบกว่าตัวเลย โอ้ย ตอนซ่อนค่ะ บางช่วงน้ำหลากคันแถวนี้น้ำลวดเบิดเลยเนาะค่ะน้ำแตกแกงเลยเนาะ ปลาขาวก็หลายค่ะบาดนี้ หมู่ละเป็นสิบเป็นเศร้า
นอนอยู่แล้วค่อยตัว
ใช่เนี่ยแต่มันเป็นแหเอ็นล่ะสั้นๆมันก็ออกเลย อันเนี้ย อีตุ่ม ป๊อดขาวจานพาน ไว้พ่อเท้า
เอาไปเลย
สุดยอด
เอาเอาไป
อ๋อ ฮะ อ่ะแม่ครัวเฮาวันนี้ จัดการ สุดยอด นี่แค่เริ่มต้นนะ ลุยเฮาวันนี้ ลุยลุยลุย <laughs> นะ เบิ่งสภาพแต่ละคน ฝ่ายหญิงคั่วปลาขาวบ่ทันแล้วอยู่ หันไปเบิ่งฝ่ายชายเก็บปลาแล้วเรียบร้อยเบิดละค่ะ ฮะ ขี้ลายเติบอยู่ อืม อืม
หลายสุมันว่าน้ำเพียงเข่าโมเด้อ
เออ เนาะ คั่วปลาต่อเฮา เพิ่นก็สิเก็บเครื่องเก็บหยังล่ะบัดนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะซานี่ ขี้ลายเติบอยู่เนาะ ปลาขาวกระติกเดียวนึง เฮ็ดปลาแดกก็โอ้ยเนาะ ปลาคอก็น้อยๆนึง เออ ยับเยินเลย
สูบน้ำบักหลาย
เออ ลงทุนบักคักเลย
ปลาบักใหญ่
แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะเฒ่าเนาะ
ปลา ก็มีแน่
มันก็คาดเดาบ่ได้ของอยู่ในน้ำค่ะก็ต้องลุ้น หมานบ่หมานคือกันล่ะเนาะ อ่าอ่ะบ่เป็นหยังค่ะลุ้นนำกันเรื่อยๆคือเก่าเนาะให้กำลังใจช่องบ้านนอกนำเนาะอ่ะติดตามนำกันคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ มีแห้งยกทอบ่เนาะสองอ้ายน้องนี่เนาะ <laughs> เออ
ลอยๆไปเลย
ไปเฮาสู่ลูกเดียว <laughs> เออไปเฮา เดี๋ยวมื้อแลงสิให้ค่ายเส้นอยู่ดอกจักสองลัง
บ่
เออ
ว่ามันจักสองเที่ย
เอ้ยสองลังสองลัง <laughs>
นวดให้สองครั้ง